สวัสดีครับ นี่อยู่กับช่องเหมียวบาสพาเพลินครับ นี่มาถาขนข้าวเก่าครับ ยันม่า51นะครับเนาะ คูโบต้า 93 กำลังสิลงเกี่ยวครับ เตรียมกระสอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศการเกี่ยวข้าวครับ กันมาถาขนข้าวนะครับ เพราะว่ายันม่านี่ก็ ผมก็สิเฮ็ดงานผมรถเกี่ยวนี่ครับ เมื่อเขาเกี่ยวข้าวผมก็ขน พอจบฤดูขนข้าวแล้วก็ไถแล้วครับบัดนี้ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ กำลังลงเกี่ยวแล้วครับ ข้าวนี่นอนเลยครับ ข้าวล้มหมดเลยนะครับเนาะ มีน้ำพร้อมครับ เบิ่งบรรยากาศการเกี่ยวข้าวครับ ครับ รถเกี่ยวคันหนึ่งก็เกี่ยวทางพุ้นครับ น้ำครับ มีน้ำครับ
เฮาเฮ็ดนาใช้โทรศัพท์